จงอยู่ให้ห่างคนคิดลบ พวกเขามีแต่ปัญหาในทุกทางออก คนฉลาดแก้ปัญหา คนมีปัญญาหลีกเลี่ยงมัน ไม่ว่าคนโง่คนไหน ก็มีจุดที่เข้าใจได้ ชีวิตเหมือนการขี่จักรยาน เพื่อทรงตัวให้อยู่ คุณต้องไปข้างหน้า สัญลักษณ์ที่แท้จริงของสติปัญญาไม่ใช่ความรู้ แต่คือจินตนาการ ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ให้ผูกมันไว้กับเป้าหมาย ไม่ใช่ผู้คนหรือสิ่งของ ความรู้ที่มากขึ้น ความหยิ่งยโสก็น้อยลง ความรู้ที่น้อยลง ความหยิ่งยโสก็มากขึ้น I can สำคัญกว่า IQ เป็นร้อยเท่า ใจกลางของอุปสรรคมีโอกาสเสมอ คนเสียสติทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง คุณต้องเรียนรู้กฎของเกมและเล่น